สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์นะคะ วันนี้ค่ะ การจะมารีวิวรถเจ็ดที่นั่ง ไมล์น้อยๆ สภาพป้ายแดงและชุดแต่งจัดเต็ม คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ ดี วี ดี Navi นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลยค่ะ แล้วไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ คันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะ น่าจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วราคานะคะพิเศษมากๆนะคะ คันนี้การขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ต้องรีบกันเลยนะคะ พอรถสวยๆ ชุดแต่งจัดเต็ม โอ้โห แล้วไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ และเดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในเลยค่ะ ว่าจะสวยอย่างที่การบอกหรือเปล่า เข้ามาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด จะเป็นตัวท็อป สามจุดศูนย์ นะคะ คันนี้จะเป็นขับสองนะคะ จะมี Navigator ด้วยนะคะ แล้วนี่ นี่เลยค่ะ กันชน แล้วลูกค้าเห็นอะไรไหมคะ ข้างล่าง ชุดแต่งรอบคันนะคะ ชุดแต่งอย่างดีเลยนะ น่าจะเป็นของ อพอลล่านะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นชุดแต่งรอบคันเลย แล้วก็นี่ดูเลยค่ะ ชุดแต่งสวยมากๆนะคะ เป็นกันชนหน้ากันชนหลังแล้วก็ข้างๆนะคะ แล้วก็จะได้ชุดแต่งโครเมียมด้วย นี่โหสวยมากๆ แล้วคันนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ข้อดีของรถสีน้ำตาลคืออะไรรู้ไหมคะ เวลาอยู่ข้างในร่มเนี่ยมันจะเหมือนสีดำนะคะ แต่เวลาที่เราออกแดดนะคะ จะเป็นประกายสีน้ำตาล โอ้โห การต้องบอกเลยว่าสีสวยมากๆนะคะ นี่ และเขาจะใส่เป็นอ่าที่ครอบโครเมียมมานะ สวยมากๆ อันนี้จะเป็นแม็กนะคะ แม็กลายตัวท็อปเลยนะคะ โห สวยมากๆเลย แล้วเป็นปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นโครเมียมครอบคำว่า MU-X เลยนะคะ นี่ แล้วชุดแต่งก็จะไล่มาจนถึงนี่เลยค่ะ ข้างประตูนี่เลยนะคะ จะใส่ชุดแต่งทั้งหมดนะคะ แล้วตรงที่เปิดนะคะ ก็จะเป็น MU-X นะคะเป็นโครเมียมนะคะกันรอยโครเมียมเลย แล้วคันนี้จะเป็นระบบ push start แล้วนะคะ ด้วยตัวท็อปเนี่ยเขาจะมาด้วยระบบ push start นี่การให้ดูเลยแล้วสีสวยมากๆนะตำหนินี้แทบไม่มีเลยนะคะแล้วจะมีชุดแต่งข้างหลังด้วยค่ะ นี่โอ้โหชุดแต่งสวยมากๆนะคะ นี่สวยจริงๆ อันนี้การชอบมากเลยนะคะ แล้วมันเข้ากับสีน้ำตาลเข้มมากๆนะคะ ก็จะมีกล้องหลังนะคะ รุ่นนี้นี่นะคะภายในโอ้โหเดี๋ยวการพามาดูเลยค่ะ คันนี้จะเป็นเจ็ดที่นั่งเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สีเบจหรือสีครีมกันนะคะ และจะมีพรมเข้ารูปรอบคันนะคะ สีน้ำตาล โหสวยมากๆเลย รุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปขับสองจะได้ทีวีสองจอนะคะ แล้วด้วยอ่า MU-X นะคะ เวลาพับเนี่ยจะง่ายมากๆ เดี๋ยวการพับให้ดูนะคะ เราแค่ดึงตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่าพับไปเลยนะคะ นี่ MU-X เนี่ยเขาจะทำแค่ step เดียวนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ดึงตรงนี้แล้วก็พับไปเลยนี่ และเราไว้ของได้แบบว่าดีมากๆ แล้วเบาะของ MU-X นะคะ เขาจะแข็งนะคะ สามารถจะไว้ของหนักของเบาได้เลย อันนี้การชอบมากๆเลย เพราะว่า MU-X เนี่ยเป็นรถที่ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆนะคะ ไม่ต้องบอกเลยค่ะว่าทำไม เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขานี่โอ้โห แค่คำว่า Isuzu ลูกค้าก็รู้แล้วค่ะว่าเครื่องยนต์นี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย คงทนแน่นอน เดี๋ยวการจะพาไปดูข้างในว่ารถใหม่เพียงแค่ห้าหมื่นเนี่ยใหม่ขนาดไหนมาดูกันค่ะ นี่นะคะภายในโอ้โหการพาลูกค้ามาดูเลยค่ะว่ารถใหม่ห้าหมื่นเนี่ยจะใหม่ขนาดไหนนี่เบาะนะคะจะเป็นเบาะมันเหมือนเป็นเบาะคูแม็กแล้วนะคะ จะเป็นเหมือนเป็นก้อนก้อนก้อนดีไซน์อันนี้สวยมากๆนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจหรือสีครีมทั้งคัน แล้วจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตัวคนขับนะคะ แล้วคันนี้เป็น push start นี่ที่การให้ดูอันนี้กุญแจเขานะคะ ใส่หนังอย่างดีมาเลยจะเป็น push start แล้วนะคะอันนี้กุญแจเขาเลยนี่ค่ะ แล้วก็นี่การให้ดูตัวคอนโซลนะคะ เดี๋ยวการจะสตาร์ทให้ดูนะคะ ฟังเสียงลูกค้าฟังเสียงได้เลยนะคะอ่ะโอเคโหเสียงนิ่มมากๆนะคะ แล้วคันนี้อย่างที่การบอกนี่คอนโซลและลายไม้นะคะ ลายไม้สวยมากๆ การชอบลายไม้ของ MU-X มากๆเลยนะคะ ลายไม้เขาสวยแล้วก็คอนโซลนี่เนียบมากๆ แล้วคันนี้ที่การบอกนะคะ จะเป็นตัว ดี วี ดี Navi นะคะ จะมีดูหนังฟังเพลง ระบบนำทางเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ได้หมดนะคะ หน้าจอเขาจะเป็น Navi แล้ว แล้วที่พิเศษก็คือมีสองจอ จะมีจอนี้และก็จอเพดานนะคะ มีสองจอเลย แล้วนี่ การควบคุมแอร์เป็นวงกลมเลยค่ะ โอ้โห ดีมากๆ ตัวเลขนี่มองเห็นชัดมากๆนะคะ ไม่ว่าจะปรับแอร์ ปรับ ทีวีข้างบนนะคะ แล้วคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ และเกียร์เขามีลายไม้ โอ้โห เกียร์แบบสวยมากๆนะคะ ลายไม้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็เป็นหนังตรงกลาง นะคะ แล้วก็เบรกมือ แล้วไมล์นะคะ นี่การมาให้ดูเลยค่ะ อย่างที่การบอกไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ โห สภาพแบบสวยมาก พวงมาลัยนี้แบบใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็คือปรับลดเสียงนะคะ การขับขี่นี่คือดีมากๆ แล้วกระจกก็จะเป็นพับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้เนี่ย เขาจะมีระบบ อ่า start stop ด้วยนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถใช้งานได้เลย แล้วกระจกนะคะ ก็จะเป็นนี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น central lock นะคะ แล้วก็กระจกเนี่ย ก็คือปรับลงไฟฟ้านะคะ นี่ อ่า เป็นขึ้นลงออโต้ก็ได้ ปรับขึ้นไฟฟ้านี่ดีมากๆนะคะ และเดี๋ยวการให้ดูคู่มือกันเลยว่าคู่มือ book service เป็นยังไงนะคะ โอ้โห คู่มือจัดเต็มมากๆนะคะ เล่มเบ้อเร่อเลย นี่นะคะ แล้วไฟนะคะ ถ้าเราแบบ เอ้ย ไฟเปิดยังไงนี่เลยค่ะ โอ้โห ไฟสว่างมากๆนะคะ นี่ การให้ดูเลย อันนี้นะคะ ด้วย Isuzu เนี่ย คู่มือเขาเยอะมากนะคะ จะเป็นอันนี้คือ Book Service นะคะ แล้วก็ โอ้โห คู่มือเยอะมาก อันนี้ เป็นคู่มือการใช้งานนะคะ ด้วยตัวท็อปนะคะ เขาจะมีกล้องบันทึกหน้าให้ด้วย จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่กระจกมองหลังนี่เลยนะคะ ถ้าเราเปิดดูมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะดูคู่มือได้เลย เดี๋ยวการเปิดให้ดู อ่า อย่างนี้เลยค่ะ นี่ การใช้งานนะคะ สามารถดูคู่มืออันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่เครื่องมือ อ่า คู่มือนะคะ การใช้หน้าจอนะคะ อันนี้เป็นคู่มือการใช้รถนะคะ ด้วยรถปัจจุบันเนี่ย การแนะนำให้ลูกค้าอ่านคู่มือกันด้วยนะคะ เพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยเราจะได้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วคันนี้นะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ นี่การให้ดูล่าสุดเลย โห ล่าสุดเพิ่งจะเข้ามาเมื่อเดือนสี่นี้เองนะคะ วันที่หกเดือนสี่เดือนเมษายนนี้เอง นี่เพิ่งจะเข้าเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ ลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องเข้าศูนย์นะคะ แล้วภาษีพรบปีหกห้าแล้วด้วย โอ้โห ซื้อไปภาษีก็ยังไม่ต้องต่อ แถมถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ยังไม่ต้องทำนะคะ บอกเลยว่า รถนี่คุ้มมากๆนะคะ ลูกค้ายังไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วล่าสุดที่เขาเข้ามาเนี่ยมีใบเสร็จให้หมดนะคะ คือการเก็บไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะ จะได้ดูว่าแบบว่าเขาถ่ายเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะคะ นี่ แล้วเบาะเขานั่งสบายจริงๆค่ะ เบาะตัวคูลแม็กอันนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนี่เราสามารถปรับอ่าอุณหภูมินะคะ ปรับแอร์ข้างหลังได้เลยนะคะ จะจะเอาแบบพัดลมเยอะมากน้อยแค่ไหนสามารถปรับได้เองข้างหลัง แล้วแอร์เขาเนี่ยจะเป็นแอร์วงกลมนะคะ อยู่ตรงนี้เลย เย็นแน่นอนนะคะ แล้วทีวีที่การบอกอีกจอหนึ่งคือตรงนี้เลยค่ะ นี่ทีวีอีกจอโอ้โหเขาแทบไม่เคยใช้เลย พลาสติกยังติดอยู่เลยนะคะ แบบใหม่มากๆนี่ แล้วเวลาที่ลูกค้านะคะ อยากจะขึ้นไปนั่งแถวข้างหลังง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ง้างหัวเบาะนะคะ เดี๋ยวการทำให้ดูง้างหัวเบาะนะคะ แล้วรถเนี่ยเขาจะตีลังกาไปเองเลย นี่ แล้วเวลาคนที่เข้าแถวที่สามนะคะ ง่ายมากๆ นี่ค่ะ เข้าตรงช่องนี้เลย แล้วก็นั่งเลยนะคะ แล้วดูเบาะข้างหลังใหม่มากๆจริงๆนะคะ นี่การให้ดูเลย การว่าเขาแทบไม่ได้นั่งเลย แล้ว MU-X เนี่ยนั่งได้จริงๆ ลูกค้าดูช่องว่างนี่ค่ะ จะเป็นคนใหญ่หรือเด็กสามารถนั่งได้จริงๆ และนี่พรมเข้ารูปรอบคันนะคะ และการให้ดูตรงนี้เลย คือใหม่มากๆนะคะ คือเขาเนี่ย โหการว่าตรงนี้แทบไม่ได้เปิดให้แถวที่สามนั่งเลย เนี่ยค่ะ ดูริ้วรอยตรงนี้ ตรงใต้เบาะนี้แทบไม่มีเลยนะ แล้วถ้าคนขึ้นหมดแล้วทำไง อ่ากดแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ นี่เอาเบาะเอาขึ้นเลยง้าง แล้วก็เอาขึ้น อ่าโหใช้งานง่ายมากๆนะคะ คือแบบว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยนะคะ MU-X เนี่ยเป็นรถที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆ และลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆนะคะ เพราะว่า MU-X เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ด้วยเครื่องยนต์นะคะของ Isuzu นะคะที่ทั้งอึดทั้งทนอยู่แล้วนะคะ แล้วฟังก์ชันการใช้งานของ MU-X นะคะนั่งก็สบายนะคะ แล้วเบาะที่สามเนี่ยนั่งได้จริงๆนะคะ การใช้งานนี่ไม่ต้องพูดถึงช่วงล่างนี่แน่นมากๆนะคะ และขับดีนะคะ จะไม่กระด้างเลยถ้าสำหรับตัว MU-X นะคะ และลูกค้าหลายๆท่านที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในเมืองหาใช้กันเยอะมากๆ และราคาดีมากๆ ปี หนึ่งแปด ตัวท็อปสุด สามจุดศูนย์ ขับ สอง ดี วี ดี Navi ราคาเพียงแค่ แปดแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะโอ้โหการว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าที่หาใช้จริงๆนะคะลูกค้าเนี่ยนะคะครอบครัวใหญ่นั่งไปเที่ยวกันได้ทั้งเจ็ดที่นั่งนะคะหรือจะเป็นครอบครัวที่อยากจะไว้ใช้งานเสริมค้าขายนะคะหรือเดินทางไกลการบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะคะแล้วสภาพแบบนี้หายากมากๆเพราะว่าไมล์เขาเพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะและเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะรถดูแลมาดีมากๆนะคะรถมือเดียวจากป้ายแดงด้วย เป็นไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกทั้งหมดของรถคันนี้ จุใจกันมากเลยใช่ไหมคะ แล้วคันนี้เนี่ยอย่างที่การบอกโหสวยมากๆจริงๆค่ะ เพราะไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ การลืมบอกไปอะไรรู้ไหมคะ คันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะคะ ทะเบียนนี้คือ สามสองสี่สอง กันเลยโอ้โห ทะเบียนสวยมากๆ รถสวยทะเบียนสวยแถมโปรโมชั่นพิเศษขึ้นตามนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์พิเศษมากๆ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม แล้วโอนให้ฟรีนะคะ ฟรีภาษีพรบปี หกห้า กันเลยนะคะ แล้วทะเบียนสวยด้วย โอ้โห ได้ครบเลยลูกค้าจ่ายเพียงแค่ แปดแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะคะ และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์กันเลยค่ะ แล้วลูกค้านะคะ ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดเอาไปเลยค่ะ เจ็ด ปีนะคะ แล้วดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอ้โห พิเศษมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญลูกค้านะคะ คนใดสนใจนะคะ ทักกันมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ YouTube หรือจะโทรหาการก็ได้ค่ะ การดูแลลูกค้าทุกช่องทางเองเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยากมาดูรถที่ร้านไลออนคาร์ง่ายมากๆนะคะ เพียง search ใน Google Map ว่าไลออนคาร์รถมือสองนะคะ ภาษาไทยนะคะ การปักหมุดอยู่ตรงนี้เลยนะ เข้ามาดูกันได้เลย จะได้รู้ว่า เอ้ย รถ โอ้โห สภาพสวยไมล์แค่ห้าหมื่นสภาพเป็นยังไงนะคะ แล้วนะคะ โปรโมชั่นที่การย้ำตามมาตลอดว่าพิเศษมากๆสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์คือบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตก อยากจะซื้อรถคันนี้หรือคันอื่นๆของเรานะคะ ไม่ต้องห่วงการบริการ โอ้โห จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถฟรีทั่วประเทศ แล้วดูแลรถลูกค้าก่อนส่ง โอ้โห แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างขัดสีเคลือบสี แล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อโควิดเชื้อโรคต่างๆนะคะ ได้รถสวยสภาพป้ายแดง แถมบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้าน โอ้โห การบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากจะดูรีวิวคันนี้หรือคันอื่นๆ รบกวนกด Subscribe กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ และเดี๋ยวการจะมารีวิว รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ และที่สำคัญต้องรีบเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจเพราะว่ารถเนี่ย ติดจองกันไวมากๆนะ ลูกค้าการนี่บ่นตลอดว่าดูรีวิวของคุณการไม่เคยทันเลยนะรถติดจองไปก่อนต้องรีบนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว วันอื่นการมีคันไหนนะคะ ที่ถูกใจมารีวิวอีก วันนี้การขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ